สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับอีเวนต์จี้ดาร์คใหม่นะ ต้องบอกเลยว่าอีเวนต์จี้ดาร์ครอบนี้นะ โคตรดี มีทั้งจี้ดาร์คใหม่ที่แบบดีมากๆ แล้วก็จี้เล้หลังที่แบบเป็น skin ใหม่นะ ที่แบบดีมากๆเช่นกัน ถือได้ว่าเป็นอีกรอบนะครับที่แบบจี้ดาร์คเนี่ยขนมาแต่จี้ดีๆนะเพื่อน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีจี้อะไรกันบ้างนะ Let's go ปึ๊บ มาเริ่มมาที่จี้แรกเลยนะครับเพื่อนๆนั่นคือหมวกกักขังพุดดิ้งเยลลี่นะครับ หรือก็คือหมวกแมงกะพรุนกักขังนั่นเองนะ ใครที่ยังไม่มีหมวกกักขังแมงกะพรุนนะครับ วันนี้กลับมาเละหลังพร้อม skin ใหม่ให้ตามหากันแล้วนะ นี่ถือได้ว่าเหมาะกับตัวละครสายลมแทบจะทุกตัวเลยนะครับเพื่อนนะ พวกตัวละครสายพื้นไฟทั้งหลายอ่ะอย่างสุดสาครหมิงหมิง ผีเสื้อไฟ บอสซัม แบ็กเนทา ชาชาหรือว่าพวกตัวละครสายขโมยมาเบิลนะ ทุกตัวละครเลยนะครับเพื่อน ได้จี้นี้เข้าไปก็ถือว่าเพิ่มความเก่งกาจได้มากขึ้นหลายสิบเท่าเลยนะครับเพื่อนนะ จี้นี้ควรทำเป็นอันดับแรกๆนะครับในอีเวนต์นี้เลยนะจี้หมวกใบนี้นะ จี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆนั่นคือจี้คาปิบาร่าลูกโป่งแสดงความยินดีนะหรือว่าคาปิบาร่ากุหลาบคำสาปนะครับนี่คือจี้สุดยอดบัตรเชิญสายโจมตีโดยแท้จริงนะมีทั้ง skill บัตรเชิญ skill เอฟเฟกต์ดอกกุหลาบขังคุก ตัวละคร สายล้มหลายตัวละครนะครับที่เป็นสายขโมย marble นะหรือว่าตัวละครสายพื้นไฟนะครับ จำเป็นจะต้องพึ่งจี้นี้หลายตัวละครเลยนะครับเพื่อนๆนะ ห้ามพลาดนะครับจี้นี้นะ ถือว่าเป็นจี้สามัญอีกหนึ่งจี้เลยนะครับในอีเวนต์นี้นะ จี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆนั่นคือจี้ช่อดอกไม้แสดงความยินดีโลซูเปอร์นะหรือว่า เพชรสีน้ำเงินโลซูเปอร์นั่นเองนะซึ่งเป็น skin ใหม่นะ จี้นี้เหมาะกับทุกตัวละครที่แบบไม่มี skill โล่สีทองในตัวเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไม่มี skill ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะแล้วก็ได้ skill ป้องกันการขังคุกเป็นของแถมด้วยเพื่อนๆนับได้ว่าจี้ชิ้นนี้ โคตรดีนะ เป็นจี้สามัญที่เพื่อนๆต้องมีเลยนะครับเพื่อนๆนะจี้ชิ้นนี้นะตัวละครอย่างพวกสุดสาครบอสซัม แอคเนทา ชาชา โหพาไพมณี โหเยอะแยะมากมายเลยครับเพื่อนๆนะพวกตัวละครที่แบบไม่มีโล่ไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเพื่อนๆเนี่ยจี้เนี้ยต้องทำไปใช้เลยนะครับ จี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆนั่นคือจี้หมีขาวแสดงความยินดีนะจี้เนี้ย ใครที่เป็นสาวกตีบอสนะครับไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะเพราะว่าให้ skill สำคัญมาถึงสองอย่างนั่นก็คือ skill Dimension หกสิบเปอร์เซ็นต์ skill เมืองแพง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตีบอส สะใจมาก ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ก็สรุปให้เลยนะครับเพื่อนๆว่าหน้านี้ เพื่อนๆจะต้องทำจี้นี้ จี้นี้ จี้นี้ สามจี้เนี้ยเพื่อนๆต้องมีใน ไอ ดี นะครับเพราะว่ามันสำคัญมากจริงๆนะ แทบจะใช้ได้กับทุกตัวละครจริงๆเนี่ยหน้านี้นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีจี้ในหน้านี้หมดแล้วเราไปดูหน้าถัดไปกันเลยครับ จี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆว่าที่จี้น้องใหม่ไฟแรงจี้ meta แน่นอนนะเพื่อนๆนั่นก็คือจี้ราชาที่ถูกเนเทศกักขังครับ ให้ skill เนเทศสองครั้ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มานะแล้วก็จะมี skill ป้าย stop เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มาให้ด้วยขังคุก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะเพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันว่าความสามารถแบบนี้มันเหมาะกับพวกตัวละคร สายพื้นไฟแบบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อนๆนะแล้วก็พวกตัวละครสายขโมย marble ทั้งหลายนะเพื่อนๆนะจี้นี้โคตร god เลยนะใครที่มีตัวละครอย่างสุดสาครผีเสื้อไฟบอสซัม ชาชา แคนดี้ โอ้โหเยอะแยะมากมายนะเพื่อนๆเมเรียวยังใช้ได้เลยเพื่อนๆเนี่ย ย้ำนะครับเพื่อนๆใครที่ชอบเล่นสายขโมย marble สายพื้นไฟนะจี้นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ จี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆนั่นคือจี้โดนโลซูเปอร์นะจี้เนี้ยให้ skill อะไรเราบ้างนั่นก็คือ ให้โล่สีทองให้โดนก๊อปปี้ให้ skill บัตรเชิญนะครับ จี้เนี้ยเหมาะกับทุกตัวละครที่เป็นสายล้มนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ไม่มีโล่ในตัวเองนะ ตัวละครที่แบบจะค่อนข้างเหมาะเป็นพิเศษเลยนั่นก็คือตัวละครอย่างพระอภัยมณี ไนกี้เป็นต้นนะครับเพื่อนๆนะสองตัวนี้จะเหมาะมากๆเลยนะครับ จี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆนั่นคือจี้อุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนกัปตันอวกาศครับจี้เนี้ยเกิดมาเพื่อตัวละครที่แบบไม่มีแปลนในตัวเองนะณปัจจุบันณตอนนี้เลยก็คือตัวละครอย่างชาชานะครับโคตรเหมาะเพื่อนๆ ให้ skill แปลนมา ให้ skill ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมาและทีเด็ดของจี้นี้เลยนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือ skill ล้างพื้นที่ครับ ถ้าเพื่อนๆไปเล่นด่านที่แบบวางหลุมดำที่เกาะล้างไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยเพื่อนๆจะได้ skill เนี้ยมานะ มันจะล้างพื้นที่ทั้งหมดล้างสิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญทิ้งทั้งหมดภายในแถวเลยนะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นแปลนที่แบบโคตรดีนะและทำให้เมืองแพงไวมากๆด้วยนะครับเพื่อนๆจี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆนั่นคือจี้บัตรเชิญเกาะลอยฟ้าสุขสันต์นะ ขึ้นชื่อว่าตระกูลเกาะลอยฟ้านะครับเป็นไปได้ก็ควรทำทุกเวอร์ชันนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนๆสามารถเล่นเซตจี้ได้หลากหลายมากๆนะและทีเด็ดของเกาะลอยฟ้าเวอร์ชันนี้เลยก็คือมันมันพ่วง skill บัตรเชิญมาให้เราด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ทำให้เราสามารถจัดเซตจี้ได้แปลกมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ จี้ต่อไปจี้ปีกนางฟ้าที่ถูกขังนะครับเพื่อนๆนะจี้เนี้ยเพื่อนๆมองข้ามไปได้เลยนะและให้เพื่อนๆไปใช้จี้โดนดีเจจะดีกว่านะครับเพราะว่าความสามารถมัน แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะเพื่อนๆนะ <laughs> จี้ต่อไปนะครับจี้ลูกแก้วหิมะกักขังซากุระนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นจี้เป็นเฉพาะทางจริงๆนะเพื่อนๆนะ เป็น skill แปนป้องกันบังคับย้ายแล้วก็มี skill ขังคุกมาให้นะครับเพื่อนๆ เป็นจี้แปนเฉพาะทางจริงโดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะทำจี้เนี้ย ไปทำจี้เป็นอันใหม่ดีกว่านะเพื่อนๆนะอันนี้นะ แล้วก็ไปหาจี้ขังคุกชิ้นอื่นมาใช้คู่กับแปนชิ้นนี้จะดีกว่านะครับเพื่อนๆจี้ต่อไปนะครับจี้โดนเวทมนต์นะครับเพื่อนๆจี้เนี้ยให้ความสามารถโดนก๊อปปี้หลุมดำแล้วก็ skill ขังคุกมาให้นะครับสามความสามารถนี้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับเพื่อนๆตัวละครที่เหมาะกับจี้ชิ้นนี้นะครับจะเป็นตัวละครสายพื้นไฟ แล้วก็สายขโมย marble นะครับที่เน้นการขังคุกเป็นหลักนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าขังคุกได้ก็ขโมย marble กันสนั่นเลยครับจี้นี้จึงตอบโจทย์พวกตัวละครพวกนี้มากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ จี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆนั่นคือจี้ฉลามแมวน้ำสุขสันต์นะจี้เนี้ยเป็นจี้ของสายล้มสายนักอัญเชิญนะ ให้ความสามารถตึงๆมาถึงสามอย่างนั่นก็คือ skill เนรเทศสองครั้งนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ skill ยกเว้นค่าผ่านทางนะครับสองครั้งเอาไว้กันตายได้ดีมากๆเลยนะแล้วก็ skill ขังฟองสบู่นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจี้เนี้ยไม่ต้องบอกเลยว่าทำมาเพื่อตัวละครอะไรนะนั่นก็คือแอคเนธา ไอริสเนี่ยสายอัญเชิญสองตัวเนี้ย ได้จี้นี้ไป ได้ทั้ง skill ขังฟองสบู่ skill กันตายถือว่าโคตรดีเลยนะครับเพื่อนๆนะจี้นี้นะ ต่อไปนะครับจี้จรวดทิ้งระเบิดนะความสามารถก็จะต่างกับจี้นี้แค่หนึ่งความสามารถนะครับจี้นี้ขังฟองสบู่ใช่ไหมจี้นี้เปลี่ยนเป็นเขวี้ยงระเบิดนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเขวี้ยงระเบิด จี้นี้จึงเหมาะกับพวกตัวละครอย่างฮันเตอร์พิวหรือว่าสายวิกตัวอื่นนะครับเพื่อนๆนะค่อนข้างจะดีเลยแหละจี้นี้นะ สายล้ม สายอัญเชิญให้มาใช้อันนี้จะดีสุดนะครับเพื่อนๆนะ ต่อไปนะครับเพื่อนๆ login เข้าเกมนะ แล้วให้เพื่อนๆเข้าไปดูในซองจดหมายนะครับเพื่อรับอันนี้ออกมานะเนี่ยนะ ซองจดหมายอีเวนต์อยู่ในแถวๆนี้แหละเพื่อนรับมาปุ๊บทำ quest เนี่ยเก็บสะสมเก็บสะสมเก็บสะสมนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จากนั้นเอามาแลก นี่ สามร้อยห้าร้อยเนี่ย ห้ามพลาดครับ มาดูออปจี้ที่เอามาขายกันบ้างนะนี่ทีเด็ดเลยนะเพื่อนใครที่รำคาญ skill โซ่ล็อกตัวนะครับเพื่อนเอามาขายแล้วนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบ fix เลยนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ถือว่าช่วยได้ มียังดีกว่าไม่มีนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใครที่กำลังจะปิดจี้ดาร์กตั้งแต่ สาม จี้ขึ้นไปนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นใช่ไหมมันลดราคานะจากสามสี่เก้าเหลือสองสี่เก้านะเนี่ยถือว่าโคตรคุ้มเลยนะตรงนี้นะ ห้ามพลาดนะครับ ใครที่ชอบเล่นแอคเนทาหรือว่าไอริสออฟขโมยการ์ดห้ามพลาดนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดอกเดียวตายเพื่อนๆ โคตรโหดนะ ก็สรุปเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆยังไม่มี สาม จี้นี้นะเนี่ยหนึ่ง สอง สามเนี่ย ให้เพื่อนๆทำสามจี้นี้ก่อนนะครับแต่ถ้าใครมีแล้ว ให้ไปดูจี้ดาร์คอันใหม่เลยครับ จี้นี้โคตรโคตรเก่งจริงๆจี้เนี่ยโคตรเก่ง จี้นี้ด้วยโคตรเก่ง แล้วก็จี้นี้ อ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆประกอบการตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย